สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของน้องแพร PHARITA จาก BABYMONSTER นั่นเอง หลังจากที่แฟนคอนเสิร์ตนะครับที่ชิบะเนี่ยเสร็จสิ้นไป 2 วันติดกัน ตอนนี้เนี่ย PHARITA นะครับตกแฟนญี่ปุ่นได้เยอะมากๆเลย สาวผมชมพู ผู้หญิงผมสีชมพู นี่คือฉายาใหม่ที่ทางแฟนญี่ปุ่นเนี่ยเขายกให้กับน้องแพร PHARITA เอาไว้ สาวผมชมพูที่สวยที่สุด เหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะยังไงอย่างนั้น เขาบอกว่า PHARITA เนี่ยสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง แต่ว่าน้องเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ความผมชมพู ความหุ่น ความส่วนสูง ความสามารถ ความสวยบนเวที PHARITA เหมือนตัวการ์ตูนจากอนิเมะที่เหมือนไม่มีอยู่จริง แต่ PHARITA ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือตัวจริง นี่คือสิ่งที่แฟนญี่ปุ่นเนี่ยเขายกย่องนะครับให้กับ PHARITA เอาไว้ หลังจากที่ได้เห็นความสวยความปังความเป๊ะกับความผมสีชมพูนี้ในคอนเสิร์ต ในแฟนคอน รวมไปถึงในงานต่างๆที่น้อง แล้วก็ BABYMONSTER เนี่ยมาที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง และนอกจากนั้นเขายังยกให้ PHARITA เนี่ยเป็น It Girl เลยนะครับ It Girl Rita ที่แต่งตัวอะไรก็สวย ทำผมสีอะไรก็สวย จะผมทรงไหนก็สวย และทำอะไรก็ดูสวยไปหมด ดูเข้าไปหมด ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเกิดมาเพื่อ PHARITA ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ความปังนี้นะครับที่ฝั่งแฟนญี่ปุ่นเนี่ยเขายกให้เลยว่า PHARITA นั้นคือ It Girl Rita ในยุคนี้ในตอนนี้ต้องยกให้ผู้หญิงคนนี้เลย นี่คือสิ่งที่แฟนญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้กลับมาหลังจากที่ PHARITA เสิร์ฟความปังต่างๆ ให้งานที่ญี่ปุ่น ให้แฟนคลับที่ญี่ปุ่น ให้แฟนคอนที่ญี่ปุ่น เมื่อ PHARITA เสิร์ฟไปปุ๊บเนี่ยแฟนชาวญี่ปุ่นก็เสิร์ฟกลับทันที ทั้งยกฉายาใหม่ ผู้หญิงผมสีชมพู สาวน้อยผมสีชมพูที่หลุดออกมาจากอนิเมะ และก็ It Girl Rita ทุกคนเห็นด้วยกันหรือเปล่ากับความปังนี้ที่น้องแพรเนี่ยได้รับจากแฟนญี่ปุ่นนะครับ รวมไปถึงแฟนๆจากทั่วโลกเลย คอมเมนต์มากันหน่อยสิว่าผมสีชมพูนี้เหมือนหลุดออกมาจากตัวการ์ตูนหรือว่าอนิเมะหรือเปล่า และ It Girl Rita เนี่ยสมมงสมศักดิ์ศรีกับน้องแพรกันไหมสำหรับคลิปนี้แวะมาชวนเมาสั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ